เก็บมะเขือพวงต่อ โอ้ ยุงนี่คือจิมักคักเนาะ เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ใส่ เกงขายาวก็ไม่ได้ใส่ โห มันกัดไม่ปล่อยเลยอะ
หลายมาก
วันนี้พาน้องชายเดินตามยาย
เดี๋ยวเอา
เข้าสวน
ไปก่อน
นี่มะม่วงฟ้าลั่น แม่จะเก็บไง ให้รัดเก็บให้นะ
นี่ไง
เอารัดจัดการให้แม่ ไป จัดการให้ย่าเลย นี่เลยลูกใหญ่ๆ อะ ที่สอยมะม่วงไปให้ลูกสาวว่างั้น ในสวนนี่ก็มีทุกอย่างเนาะ ผลไม้ตามฤดูกาล หน้านี่ก็มีลิ้นจี่ มีมะไฟ มีมะม่วง เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะได้กินมังคุดเด้อทุกคน มีทุกอย่าง ทุลงทุเรียน อะโวคาโด มังคุด ละมุด ลำไย โอ้ย มีเยอะแยะมากมายเลย จำชื่อได้ก็ดี จำชื่อไม่ได้ก็มีเยอะแยะ
บอกเขาไปเลย
มะขาม
อยากได้มาดูก่อน
<laughs> แม่ระวังหล่นใส่หัว <laughs> หล่นใส่หัวนะ ดูดีๆ
ตอนนั้นเขาไม่กล้าหลัง
มันเคยมีรังผึ้งใช่ไหมข้างบน
มันเขาออกไปแล้ว ไอ้ทรายมาติดอยู่แบบยาวไป
มะม่วงก็แป๊บเดียวก็ต้นสูงต้นใหญ่ โอ้ย ดูดู มันก็ใหญ่ตามปีไปเนาะ เอาทางไหน ยายจะเก็บไปให้ป้าสอน เก็บไปให้ป้าสอนกินมะม่วงฟ้าลั่น เออ ตกลงมามันก็แตกไหมล่ะ ทีนี้ลองดู ถ้ามันก็สอยคาไม้มะ
พอแล้วมั้งไป
ได้จักลูกแล้ว แม่ได้จักลูกแล้ว
สี่ห้า สี่ลูก
ป้าสอนกินคนเดียว อันไม่ได้สอยหลายดอก พี่ก็ไม่กินดอก เพราะว่าของกินยังหลายอยู่
คนเดียว เอาไปเอง
เราอยู่นี่เราก็เก็บกินไปเรื่อยๆ เอา เก็บลงจากต้นมันบ่แซ่บมันนี่ เราอยู่กับสวนเราต้องกินสดสด
ไหนลงตรงไหน
มะม่วงฟ้าลั่น ฟ้าลั่นนี่มันไม่ค่อยเปรี้ยวเนาะ
มัน
เป็นมะม่วงมันๆ
ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวเลยใช่ไหม
โอ้โห ร่วง ร่วงนี่ก็ลูก
รัดสะพายให้ย่าดู ไม่ให้รัดสะพายนะแม่นัก เออ เดี๋ยวก่อน
เสียดาย
เสียดายเปล่า โอ้ยแม่เอ้ย มันหลายเกินที่จะกินไหว อย่าไปเสียดายเถอะ
มันแตกแล้ว มัน
เออ
กินนักอีก
เออ อย่าไปสะพายเถอะ มันหนัก กว่าจะไปถึงไหนก็ นี่อยู่บนเขาเลยเด้อทุกคน นี่กลาง อันนี้คือบนเขาสวน สวนที่อยู่บนเขานะ มันจะเป็นเขาลูกนึงพุ้นละ ครึ่งซีก
ลงไอ้นั่นเลยคนไหนสนใจมาดูได้เลย
นี่
มันตุ้ยเลย
ลองกองละมุด
อ๋อลงกองลงกองมีมด
ลำไยอ่ะ
เวลาหนาผลไม้นี่หนาไหนนี่มาเด้อมาดูมาชมเอาเนี่ย เพียบแม่บอก แต่คนเก็บให้ไม่ทันเด้ นู่นเรากำลังจะลงเขาแล้ว นี่เรามายืนบนยอดเขาด้วยนี่ ไปสะพายย่ามให้ย่า
อันนี้ขอลงเหรอ
ไอ้ที่เพิ่นเรียกย่าย่านี่เพราะเพิ่นมีเมีย เมียต้องเรียกย่าก็เลยเรียกตามตอนนี้เมียหนีแล้ว
น้ำหลานด้วย
เชิญเมียกลับไปอยู่บ้านแล้ว เลี้ยงเขาไม่เป็นเลี้ยงเขาไม่ไหว
เอ้ยหัวปีไม่เอาไม้มากับนี่นะ
แม่จะเอาไปทำไมหัวปี
มึงไม่เอาเลย
ไม่เอาฉันไม่ชอบกินหัวปีฉันชอบกินผักบุ้งผักมะกรูดไปนั่นแหละ ไปเดินต่อค่ะเดินต่อค่ะทุกคน แม่จะพาไปดูอะไรอีกดู
ไปดูขนุนไปลงไปลงไป
ไป
แย่แบบนี้
โอ้แต่เดินสวนตอนที่มันเขียวชอุ่มนี่ก็สวยดีดูนะเพิ่งก็สิเอาจนได้ได้บัดทีนี้เนาะไปสวยละนาน เอาจนได้โอ้ยยุงก็ได้ กัดเอาจนไม่ป่วย ติดไว้ก่อนนะวันนี้เพราะฉันไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมายุงติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยววันหน้าฉันจะใส่เสื้อแขนยาวมา เธอจะกัดฉันไม่ได้ วันนี้คือรีบเห็นแม่เดินมาก็เลยตามแม่มา คุณแม่ฉันอายุจะ80แล้วทุกคน พาเข้าสวนเนี่ย
ตกหลุม
แข็งแรงมาก
ตกหลุมนี่
นี่เดินลงเขาระวังนะว่าติตกหลุม
ยากครับเนี่ย
โอ้นี่ ขาที่แพงเด้อ อากาศคือดีแท้วันนี้เนาะแดดกำลังจะออกทุกคน
ไม่ออกนะ
นู่นน่ะอะไรดอกสะพังเลยน่ะต้นอะไรนั่น นั่น
ไหวเขา
ไม่ใช่นี่ใบนี่
ไม่ออก
โอ้ใบอ่อนเนี่ยมะขามนี่
ไม่ยงคิด
อ๋อมะยงชิดบ่ สายตาสั่นเนาะมองอะไรก็ไม่รู้เรื่องเห็นแต่ขาวโพลนอยู่นึกว่าดอกมัน บ่แม่นเด้นี่ ไปทุกคนจะพาลงเขา ไปดูผลไม้ต่างๆ